สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Read Listening ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องแนวคิดคลื่นลูกที่ 3 ของ Alvin Toffler กันหน่อยนะคะ เป็นวิธีมองภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงสังคมมนุษย์เลย จากยุคเกษตร สู่ยุคอุตสาหกรรม แล้วก็มาถึงยุคที่เราอยู่กันตอนนี้
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันนี้ก็หลากหลายเลย ตั้งแต่ตัวงานเขียนต้นฉบับของทอฟเลอร์เอง บทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็มีบทความที่พูดถึงผลกระทบต่อจีน หรือแม้แต่มุมมองที่ว่าเราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้กับการเขียน การพิมพ์ หรือการจัดการข้อมูลในยุคดิจิตอลได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ ลองมาสกัดไอเดียสำคัญสำคัญดู ว่าคลื่นการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตการทำงาน ครอบครัวสังคมเราทุกวันนี้แบบไหนกันบ้างนะคะ เริ่มง่ายๆก่อนเลยทอฟเลอร์เขามองว่ามี 3 คลื่นใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ คลื่นลูกแรกนี่คือยุคเกษตรกรรม
ครับ ยุคเกษตรกรรม
ชีวิตคนก็ผูกกับที่ดินทำมาหากินเพื่อยังชีพเป็นหลักเรียบง่าย ๆ
ใช่ครับ พอมาคลื่นลูกที่ 2 อันนี้คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมภาพเปลี่ยนไปเยอะเลย เกิดโรงงานการผลิตแบบมาก ๆ ที่เรียกว่า mass production
อ๋อ mass production
ทุกอย่างต้องเป๊ะตามตารางเวลา synchronization อำนาจ ทรัพยากรก็ไปรวมศูนย์หรือ centralization และที่สำคัญคือมันแบ่งชัดเลยนะ ระหว่างคนผลิต sector A กับคนซื้อ sector B สังคมก็เลยกลายเป็นสังคมมวลชน mass society ไปหมด เน้น standard เดียวกัน
มาตรฐานเดียวกันหมดเลย
ใช่ มาตรฐานเดียวกัน สินค้าเหมือนเหมือนกัน วิถีชีวิตคล้ายๆกัน
แล้วทอฟเลอร์ก็บอกว่า ตอนนี้แหละ เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าสู่คลื่นลูกที่ 3 ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยีใหม่
ถูกต้องครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากคือ ลักษณะหลายอย่างของคลื่นลูกที่ 3 เนี่ย มันเหมือนจะตรงข้ามกับคลื่นลูกที่ 2 เลยนะ
ๆ อ๋อ ตรงข้ามยังไงคะ
ก็อย่างเช่น การลดความเป็นมวลชนหรือ demassification นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เดี๋ยวนี้มีให้เลือกเยอะมาก การผลิตที่เน้นcustomization ทำตามสั่งเฉพาะคนมากกว่าทำโหโห
อืมอืม
หรือแม้แต่รูปแบบครอบครัวก็เปลี่ยนไป ไม่ได้ตายตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
จริงด้วยค่ะ มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากในยุคนี้ คือผู้บริโภคกึ่งผู้ผลิต หรือ prosumer อันนี้เห็นภาพชัดเลยที่คนทั่วไปสร้างคอนเทนต์เอง ออกแบบสินค้าเองได้
ใช่เลยครับ prosumer
เหมือนเส้นแบ่งมันจางลงไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ ทอฟเลอร์มองเห็นภาพนี้มานานแล้วนะ แล้วก็มีอีกอันที่ดังมาก ๆ คือกระท่อมอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Cottage
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่เขามองว่าเทคโนโลยีจะทำให้คนทำงานจากที่บ้านได้ ซึ่งมันก็เปลี่ยนวิถีการทำงานชีวิตครอบครัวไปเลย
ทุกวันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ เรื่องทำงานที่บ้าน แต่ก็น่าคิดว่ามันเป็นไปตามที่เขาคิดไว้ทั้งหมด หรือมันมีอะไรต่างออกไปบ้างไหม
นั่นน่ะสิครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อ นอกจากนี้เขาก็พูดถึงเทคโนโลยีที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักๆ ด้วยนะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ พันธุวิศวกรรม อวกาศทะเลลึก พวกนี้แหละครับที่มันสร้างทั้งอุตสาหกรรมใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ขึ้นมา
อือหือ ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงจากคลื่น2มา 3 เนี่ย มันใกล้ตัวกว่าที่เราอาจจะรู้สึกนะ มันกระทบวิธีที่เราทำงาน สื่อสาร รับข้อมูล โครงสร้างสังคมไปหมดเลย แต่ปัญหาก็คือ บ่อยครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นภาพรวม หรือมองไม่เห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ เพราะเรายังชินกับกรอบคิดแบบเดิมๆ แบบยุคอุตสาหกรรม เหมือนปลาที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในน้ำนะครับ
อ๋อ เข้าใจเปรียบเทียบเลยค่ะ เหมือนเราคุ้นเคยกับแบบเดิมๆ จนมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่กำลังเกิด แล้วแนวคิดของทอฟเลอร์นี่ดูเหมือนจะมีอิทธิพลไปไกลเหมือนกันนะคะ เห็นว่าที่จีนผู้นำอย่างเจ้าจือหยางก็เอาไปปรับใช้ด้วย
ใช่ครับ มีข้อมูลว่าเขานำไปใช้ในลักษณะอนาคตศาสตร์เชิงปฏิบัติ หรือ actionable futurism เลยนะ เพื่อวางแผนพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูง อย่างโครงการ 863 เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
โห จริงจังเลยนะคะนั่น
ครับ อันนั้นคือระดับนโยบายนะ แต่ถ้ามองในทางปฏิบัติที่ใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อย ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่องค์กรจัดการข้อมูล
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างการใช้ภาษาพวก XML ที่ทำให้ข้อมูลมันมีโครงสร้างชัดเจน แลกเปลี่ยนกันง่าย เอาไปใช้ต่อยอดได้ที่เรียกว่าทำให้ข้อมูลมัน actionable แล้วก็ repurpose ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ คือข้อมูลมันยืดหยุ่นขึ้น ไม่ได้ตายตัวเหมือนเมื่อก่อน
ใช่เลยครับ ต่างจากยุคก่อนที่ข้อมูลอาจจะพิมพ์ลงกระดาษแล้วก็จบไป การทำให้ข้อมูลมันหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ได้นี่แหละ คือหัวใจสำคัญของยุคข้อมูลข่าวสารจริง
พอเข้าใจภาพรวมของคลื่นการเปลี่ยนแปลงทั้ง 3 ลูกแบบนี้แล้วมันอาจจะช่วยให้เรารับมือกับความรู้สึกเหมือนแบบ ข้อมูลมันท่วมหัว information overload ในยุคนี้ได้ดีขึ้นหรือเปล่าคะ
ๆ ก็น่าจะช่วยได้นะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีกรอบในการมองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่ขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีรูปแบบมีทิศทาง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญสำหรับเราทุกคนเลยนะ ว่าเราจะปรับตัวยังไง จะใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มาพร้อมกับคลื่นลูกที่ 3 นี้ได้ยังไงบ้าง
อืม ทั้งในระดับบุคคล
ใช่ครับ ทั้งระดับบุคคล แล้วก็ระดับองค์กร สังคมด้วย เราต้องพัฒนาทักษะอะไร หรือต้องมีมุมมองใหม่ๆ แบบไหน เพื่อจะไปต่อกับคลื่นลูกนี้ได้
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน EP หน้า